คุณเคยสังเกตไหม บ้านร้างหลังนั้นที่อยู่สุดซอยน่ะ บ้านที่ทุกบานหน้าต่างปิดสนิท ราวกับเก็บงำความลับอะไรบางอย่าง แต่สิ่งที่แปลกประหลาดกว่านั้น คือกล่องจดหมายหน้าบ้าน กล่องที่ผุพังจนแทบจะหลุดจากเสา แต่กลับมีจดหมายส่งถึงทุกวัน ไม่เว้นแม้แต่วันเดียว จดหมายเหล่านั้นมาจากใคร ไม่มีใครรู้ ไม่มีใครกล้าพอที่จะเข้าไปดูใกล้ๆ ชาวบ้านแถวนั้นเล่าว่า บ้านหลังนั้นเคยเป็นของหญิงชราคนหนึ่ง เธออยู่คนเดียวมานานหลายปี จนกระทั่งวันหนึ่ง เธอก็หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย บ้างก็ว่าเธอหนีไป บ้างก็ว่าเธอถูกทำร้าย แต่ไม่มีใครพบศพของเธอเลย เรื่องราวเริ่มน่าขนลุกเมื่อมีคนเห็นเงา เงาที่ปรากฏอยู่บนกระจกหน้าต่างบ้านหลังนั้น แม้จะไม่มีใครอยู่ข้างใน เงาของผู้หญิงแก่ๆกำลังยืนอยู่ตรงนั้น มองออกมา ผมเคยลองเข้าไปใกล้บ้านหลังนั้นในตอนกลางคืน แสงจันทร์สาดส่องลงมาทำให้เงาบนกระจกดูชัดเจนกว่าเดิม ผมรู้สึกเหมือนถูกจ้องมอง ผมพยายามเพ่งมองเข้าไปในบ้าน แต่สิ่งที่ผมเห็นกลับไม่ใช่แค่เงา แต่เป็นภาพสะท้อนของตัวผมเองกำลังยืนอยู่ข้างหลังหญิงชราคนนั้น ราวกับว่าผมเป็นส่วนหนึ่งของเรื่องราวนี้มานานแล้ว กาลเวลาเป็นเพียงภาพลวงตา ความจริงซ่อนอยู่ในสิ่งที่ถูกลืม ใครบางคนเคยกล่าวไว้ แล้วคุณล่ะ คิดว่าอะไรคือความจริงที่ซ่อนอยู่ในบ้านร้างหลังนั้น และทำไมจดหมายเหล่านั้นยังคงถูกส่งไปถึง แม้จะไม่มีใครอยู่รับ หรือว่ามีใครบางคนกำลังรออยู่